บ้านเลยนะ สอง ไปต่อที่ประตูนรกที่ด้านหน้านะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปลง ก็ต้องขออภัยด้วย
เปิดคลิปตรงไหนดีนะ เอ้ย ไม่รู้ว่าที่เปิดคลิปตรงไหนเลย เดี๋ยว เอาเจ้าหมู เอาหวัดดีเจ้า เดี๋ยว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  เดี๋ยว จะเปิดคลิปเจอแบบนี้เลยเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้ใครย้อมมา เฮ้ย ใครย้อมมานาย นายพูดกับเราหน่อย ใครย้อมนายมาเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เจอครั้งแรก โอ้โห เป็นพันธุ์ที่หายากที่สุดเลยนะเนี่ย นาย นาย มานี่ นายเป็นของหายากนะนาย นายเป็นของหายาก ไอ้เจ้าลูกแกะ เจ้าลูกแกะ เอ้ย โอ้ย แอดออนนี้มัน โอ้ย ไอ้เจ้าลูกแกะ อ่า เจ้านมน้อย ไป เราไปกัน ไปกลับบ้านกัน <laughs> ฮ่า ฮ่า ลง add-on นี้ชีวิตสบาย แต่ว่ามันไม่สบายตอนที่จะเอามันนั่นแหละ โอเค อืม นายควรจะไปอยู่กับเพื่อนของนาย นายจะได้เป็นแกะดำ ฮ่า โอเคไป ไปนาย นาย นาย เดี๋ยว เดี๋ยวนาย มา เออ ล่อมาเลย เดี๋ยวมันจะยากอยู่ เฮ้ย เฮ้ย ไป ไปเป็นแกะดำในนี้ไป ไป ไม่ต้องหันหน้ามาทางเรานะนาย นี่ นายลงไปเลยนะจะได้เป็นแกะดำ ตัวที่น่ารัก สีชมพู โอเคนะครับผม เอ่อ โอเค อัดคลิปไปแล้ว โอเคนะครับผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับ เกม Minecraft กับ Minecraft สาม Minecraft อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก่อน เอ่อ พูดอะไร กับ เออ ก็ถูกแล้ว โอเคนะคะ โดยวันนี้เราก็มาอยู่กับ episode ที่สามนั่นเองนะคะทุกคนเนาะ ก็เปิดคลิปมาก็เจอตัวหายากแล้วนะคะ ก็เปิดแกะดำในแกะคนนี้นะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาทำอะไรดีเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำฟาร์มสวนผักกันนะคะทุกคนเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวผมขอไปเตรียมอุปกรณ์นิดนึงนะครับผม โอเค งั้นเราก็ไปเจอกันเลยครับผม โอเคนะครับผมโดยเราก็จะมาทำตรงไหนเนี่ย เอิมน่าจะเป็นด้านหลังตรงนั้นนะคะ ถ้าถ้ามันจะได้นะ โอเค พื้นที่ก็มีความใหญ่ดีนะคะทุกคน แล้วก็จะเลือกตรงนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็เราก็จะเอ่อ อี พี ที่สี่ใช่ไหมเออน่าจะนะ ก็อาจจะไปทะเลาะกับหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เพราะว่าเราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะคะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะไปนรกเต็มทีแล้วนะคะ โดยเราจะต้องมี enchant ดีๆด้วยนะคะ เพื่อไปนรกนะคะ เพราะนรกครั้งที่แล้วผมตายเป็นรวดกองถนนเลยครับทุกคนนะ โอเคนะคะ โดยเอ่อสิ่งที่เราจะปลูกนะคะนั่นก็คือบีทรูทนะคะ แล้วก็ potato นะคะ potato เดี๋ยวก่อนอ่านออกเสียงให้ถูกก่อนนะ โอเค แครอทนะครับผม แล้วก็ seed นะครับทุกคน แล้วก็ sugar cane ครับ โดยเราก็ได้เตรียมอุปกรณ์ในการทำแล้วครับ โอเคนะ โอเค เราจะต้องเตรียมน้ำไว้ก่อนนะฮะ โอเค มึงมึงมาขึ้นทำไม ไม่ใช่ฉากของมึงดี โอเคนะครับ โดยเราจะใช้พื้นที่นี้ในการทำนะครับผม โอเค ชึบ ชึบ มันจะใช้น้ำคุ้มกว่านะครับทุกคนเนาะ โอเค มันก็ได้ seed ด้วยแหละนะ อืม เนี่ยได้ seed แล้ว seed มันเด้งเลยเนี่ย เนี่ยหญ้าจะได้เด้งแล้วก็จะได้เร็วๆนะคะ ตอนนี้คือผมหาวัวไม่ค่อยเจอเลยนะ เจอแต่พวกแกะหมูกากาไก่นะครับทุกคน ก็เลยหาอาหารไม่ค่อยได้นะครับผม โอ้โห น้องแกะ น้องแกะเดี๋ยวเราขอ อ่า เขาเรียกว่า อืม ส่งกลับบ้านนะคะทุกคน นะ อืม เราขอนายส่งกลับบ้านนะคะผม เราขอส่งพวกนายกลับบ้านนะจ๊ะ นี่ โอเคนะคะทุกคน นี่เราก็มีอาหารใช้แล้วนะคะ โอเคนะคะ โดยพื้นที่ที่เราจะสร้างก็ประมาณตรงนี้นะครับทุกคนนะ โอเค โดยเราจะสร้างเป็นรูปแบบแบบไหนดี อืม รูปแบบง่ายๆแล้วกันนะ เพราะว่าการทำฟาร์มมันก็ง่ายนะฮะ โอเคเนาะ โดยเราจะ เอ่อ ยังไงอะ เราเริ่มมาจากตรงนี้เลยใช่ไหม โอเค เราก็จะเริ่มนับหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ โอเค น้ำมันไปถึงแค่สี่บล็อกใช่ไหมล่ะ อ่ะ งั้นเราก็พรวนไปเลย ชึบ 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 โอเค ตรงนี้ ชึบ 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 แล้วก็ตรงนี้ก็เราจะตีตารางก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยพรวนให้หมดนะ โอเคนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวอันนั้น โอเค ใครจะทำตามก็ทำตามได้เลยนะ เพราะว่ามันก็ไม่ติดลิขสิทธิ์อะไรแล้วอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ตรงนี้ โอเคนะคะ ทุกคนไม่ต้องแปลกใจที่มันมีค่าความคงทนขึ้นมาแบบนี้นะ มันเป็น texture pack นะคะทุกคนนะ มันเป็น texture pack นะ โอเคนะคะทุกคนหนึ่งสองสามสี่สิ้นสุดประมาณโดยประมาณตรงนี้แล้วกันนะ เราจะไม่ให้มันใหญ่มากนะคะ เอาแต่พอดีที่เราจะใช้ชีวิตได้ก็แล้วกันนะคะทุกคนหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ตรงนี้ อ่ะ โอเคไป ไปตักน้ำเร็วๆ โอเค มันเป็นตรงไหน ตรงนั้น เออ มามามาเร็วๆ come on come on oh baby ชึบอู้นั้นวัว respawn มาแล้ว ว้าว เดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อน เราจะทำฟาร์มนะเว้ย เอิมโอ้ยนะคะทุกคนเนาะ นี่เราก็จะตักใหม่นะ โอเค เราก็จะทำแบบนี้ต่อไปให้มันจนครบนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาเดี๋ยว เราคิดว่าเราจะตัดภาพไปเลยนะครับผม ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ได้เวลาที่เราจะแบบ เอายังไงเดี๋ยวเราจะพรวนดินให้มันน่าเบื่อกันนะคะทุกคนนะ โอเค มันก็น่าเบื่ออยู่แล้วล่ะนะครับทุกคน โอเคนะคะ โดยพื้นที่ที่เราจะตีตารางก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ใช่ฉากมึงอีกแล้ว ถอยไป โอเคนะคะ ถ้าพูดอะไรคำหยาบนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าผมเป็นคนที่พูดเยอะนะคะ ทุกคนเนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค เราก็จะพรวนดินแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน คือใครที่แบบอยากจะได้ texture pack แบบนี้นะคะ ขอร้องเลยว่าอย่าขอครับผม ขี้เกียจทำคลิปไง เออ คนที่ขี้เกียจทำคลิปไว้ผมขยันเดี๋ยวผมจะแจกนะ เพราะว่ามันเป็นแบบ คือถ้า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 โหลดไปนะคะ คือเมนอาจจะเต็มได้เลยนะคะทุกคนเนาะ ต้องไปลบลบรูปภาพที่มันสูงมานะคะ ทุกคนเนาะ โอเคนะคะ โดยเราก็จะพรวนดินแบบนี้ต่อไปนะคะ อื้อหือ น่าเบื่อมากนะคะทุกคนนะ เนี่ยคือแค่นี้ก็น่าเบื่อนะคะ มันก็ เอิ่ม ทำยังไงได้นะครับ เพื่อความอยู่อนาคตของเรานะคะ แล้วก็เราก็ชูการ์เคนเราจะไปสร้างพื้นที่ที่ไหนเนี่ย น่าจะประมาณบนภูเขามั้งนะ เฮ้ย เจอแกะสีน้ำตาล ว้าว มีความดูดี โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรา โอ้ย คือพวกนี้มันเกิดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เราทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันก็เกิดเนาะ เออ พอเรา พอเราอยากได้มันก็ไม่เกิดเนาะ เฮ้ย หน้า หน้าอะไรนะ หน้าให้พวกมันไป ไป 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 ไปกลับบ้านจังนะ โอเค เดี๋ยวพาพวกมันไปกลับบ้านกัน โอเค ขอบคุณ หนึ่งตัว อ่ะ สองตัว อ่ะ สามตัว อ่ะ พาไปกลับบ้านให้หมด น้ำตาลด้วย น้ำตาล นายน้ำตาล ไป ไปกลับบ้านกับพวกเขาเลยนะ อืม โอเค ขอบคุณฮะ เพราะว่าเรามีแกะเยอะมากๆนะคะ ถ้าเรามีแกะเยอะกว่านี้ เครื่องเราอาจจะระเบิดนะคะทุกคน โอเคนะคะ ตรงนี้ก็แบบนี้ แล้วก็ลงมาแบบนี้ เดี๋ยว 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 โอ้ อู้มีไทม์ดูดี โอเคนะคะ ตรงนี้นะ อืม โอเคก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาเดี๋ยวเราตัดภาพอีกเรียกอีกหน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปเลยนะผม โอเคนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้ปลูกไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีนิดเดียวเองนะคะ มันไม่ได้มีเยอะนะคะ ผมก็เลยปลูกไปเลยนะคะ เดี๋ยวฟาร์ม sugar cane นี่ไม่ใช่ช้างมึงอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวฟาร์ม sugar cane เนี่ยก็อาจจะแบบ เอ่มยังไงอะฟาร์ม sugar cane อะโอ้ย lag กระตุก ฟาร์ม sugar cane นี่นายจะเอาไปทำยังไงเนี่ยฟาร์ม sugar cane อืม เอ๊ไม่รู้สิฟาร์ม sugar cane นะ อืม คิดนานนะเนี่ย เออฟาร์ม sugar cane ไว้ก่อนละกันนะ อืม เดี๋ยวไปทำเบื้องหลังอีกรอบหนึ่งเพราะว่าฟาร์ม sugar cane เราก็จะปลูกแบบริมแม่น้ำนะคะทุกคนนะ เนี่ยแบบนี้เองนะ อืม ไม่ได้แบบนี้แบบอะไรดีเลยนะคะ เออ เดี๋ยวเราก็จะ เอ เอฟ เค แล้วก็ อืม ตามนั้นแหละนะคะทุกคนเนาะ เราไม่ได้เอา โอเคนะคะ จริงๆก็เราก็อยากเล่นแบบเซิร์ฟบ้างนะคะทุกคนนะแต่ว่าแต่ว่าซีรีส์ Minecraft Official เราไม่เคยจบนะคะ part นี้ขอให้มันจบจริงๆแล้วกัน ขอให้ไปฆ่า Ender Dragon ให้ได้จริงๆแล้วกัน เพราะว่าผมไม่เคยไปฆ่า Ender Dragon แบบเอาชีวิตรอดเลย ไม่รู้ว่าจะ จบแบบ happy ending หรือเปล่านะ อืม น่าจะไม่รอดอะนะฮะ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวไปทดสอบระบบใหม่ของเรากันเลยนะคะ นั่นก็คือ texture pack อันใหม่นะครับทุกคน เดี๋ยวต้องลองหาพวกสัตว์อะไรบาง ไม่ต้องเอาสัตว์ก็ได้มั้ง หมู่บ้านไง คิดเหมือนผมไหมอ่ะ โอเค เราไม่ต้องไปทดลองไกลละ อ่ะ เรามีแขกรับเชิญของเรานะคะที่ เอิ่ม เอิ่ม โอเคครับผม เอ้ยไม่ช่วยพวกนาย พวกนาย พวกนายไม่ช่วยเพื่อนพวกนายเลยเหรอ โอ้ นายไปเร็วมากเลยนะ นี่นะคะทุกคน texture pack ของเราที่เราลงมาเนี่ย นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็นี่ครับทุกคนนะ ถ้าเรามาดูตรงเนี้ย มันจะเป็นท่ายกนะทุกคนดี ดูสิ มีความสมจริงมากนะคะทุกคน แต่ว่าเราไม่อยากเอานาย เพราะว่านายมันแหลกนะ เราจะส่งนายกลับบ้าน ขอบคุณ นายก็เหมือนกัน เราจะส่งนายกลับบ้าน ขอบคุณ ตอนนี้ดูเลเวลของเราสิฮะ เยอะมากๆนะครับ แกะตรงนี้ไว้ไว้มันทรหดทรมานตรงนี้แหละ โอเคนะคะ ดูเลเวลของเรานะคะทุกคน คือถ้าแบบคนอื่นคือแบบเลเวลมันจะถึงสามสิบแล้ว มันต้องมีโต๊ะ enchant ใช่ปะแต่ผม อืม ยังไงวะ ยังไงเดี๋ยว เราจะไล่กับ เอ็น พี ซี หรือว่าเราจะใช้ตัว enchant ถ้าเราใช้ตัว enchant เราจะต้องดวงดีนิดนึงนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรฮะ Minecraft เป็นเกมที่โหดร้ายนะคะ เราจะพยายามส่งสัตว์ทุกตัวนะคะ เข้าไปยังบ้านของตัวเองนะคะ ลงไปยังบ้านของตัวเองนะคะ ทุกคนนะ โอเคนะครับ โดยการอัปเดตของเราก็วันนี้นะคะ เราก็ได้สร้างฟาร์มอะไรใหญ่มากนะคะ แต่ว่าเราก็ยังทำยังไม่เสร็จนะคะ เนาะ เพราะว่า เออ เขาเรียกว่าอะไรดีนะ เขาเรียกว่าเมล็ดพันธุ์ของเรายังไม่เสร็จนะครับผม ยังไม่ ยังไม่มีนะคะทุกคนเนาะ ก็ในวันนี้นะคะ เราก็ได้ไปอัปเดตอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ หวังว่าใน part episode นี้นะคะ เราก็จะมีความสุขนะคะ แล้วก็มีความตลกเฮฮานิดนึงนะคะ ก็ ในภาคนี้เราจะต้องไปจบ Ender Dragon ให้ได้ และเราจะต้องมีอะไรเยอะแยะมากมายเพื่อประทังชีวิตเอาชีวิตของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปิดคลิปพรุ่งนี้เลยละกันนะ อืม โอเค ปิดคลิป ปิดคลิป นอน นอนยังไม่ได้ นะฮะทุกคน ผมขอรีวิว texture pack ของผมหน่อยเนี่ย สวยงามมากนะ ก็เหมือนกับ Faithful นั่นแหละ แต่ว่ามันจะเพิ่ม เอ่อ อะไรนิดนึงนะคะ ใส่เข้ามาให้มันเป็นลูกเล่น สวยๆ งามๆ นะคะ โอเคเนาะ อันนี้ไม่ได้ enchant นะทุกคน มันจะเหมือนกับ enchant มากเลย ผมก็งงว่าทำไมผม enchant ได้แล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราขอนอนก่อนนะครับ โอเคนะคะผม โอเค เดี๋ยวในคลิปนี้เราว่าเราน่าจะปิดคลิปได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันก็เสียเวลาพอมาแล้วนะคะ โอเคนะคะผมกระตุกอีกละ อีกละ โอเค เนี่ย เปิดคลิปเราก็เจอเลยแกะสีชมพูแบบไม่ยอมสี โอ้ย ดีใจนะครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะคะผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ จะเป็นกำลังใจมากๆเลยนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมกับ Minecraft เอาชีวิตรอดอันนี้ เรา เจอคลิปต่อไปแล้วกันนะ บ๊ายบาย